สวัสดีค่ะ วันนี้
ในน้ำคุ้ย
โอ้วันนี้มุกตาจะมาล้างถ้วยนะคะ
แป้งหนู
ฮะ
ช่วย
ไม่หนูล้างน้ำตัวนี้สิตัวนี้
ช่วย
แม่ให้อ่ะเอาตัวนี้ก็ได้
เอานี่หน่อย เอานี่หน่อย เอานี่หน่อย
วันนี้เราจะมาล้างถ้วยนะคะ ช่วยป้าๆเนาะ หนูล้างอะไรล้างแก้ว
เกี่ยว
ล้างเกี้ยว เจียวเรานะคะ ล้างถ้วยที่ไหนเอ่ย อันที่ไหนคะ ที่โคกหนองนา
นั่ง ควงมา
ที่นาลุง ดูสิ เอาหลัง ก็หน่อยสิดินน้ำ มีใครสนใจ รับสมัครเจียวไหมคะ
มันแตกมา
ทั้งวันก็ล้างได้แค่
คุณนางแก้ว
เกี้ยวนะ ล้างแก้ว แก้วใคร
จานอะไรอ่ะ
จานกับเบื้อง
เปื้อน แต่ไม่หยัดมากค่ะ
เปลี่ยนมากใช่ไหม
ไม่หนุกมาก
ยังไงทำยังไง
มีน้องหมาย ตัวอะไรอ่ะเป็นตัวอะไรอ่ะ ตัวนั้นอ่ะ
ตัวน้องหมา
น้องหมาชื่อแล้วเหรอ
น้องหมา
น้องหมากัด
กัดใครคะ
หมากัด หมา ฟอนกัดเลย
เหรอ จ้าตัว จีไหนโอ้ย
จะประหยัดมากค่ะ จัด
ล้างสะอาดเด้อ ล้างสะอาดไหม
มาก แบ่งมือ มือมา
น้องตาเก่งมากนะคะ ล้างถ้วยช่วยแม่ได้เยอะเลย
เอาแป้งให้หนูนิดหน่อย
ไม่ใช่อะไรนะคะ งานเล่นน้ำนางถนัดนะ
แป้งนิดหน่อย
ใส่นี่ใช่ไหม เติมบ่อยจังอะไร
เจ็บ เจ็บไหม
น้องตาล้างถ้วยช่วยแม่แอ๋ว
กิน แต่แม่ลูกด่า
น้องมุกตาพาเพลิน ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะ
จ้า
ทำเหมือนแม่พาทำกันเร็วขอบคุณค่ะกันเร็วขอบคุณค่ะ
ไอ้นางคุ้ยค่ะ
ล้างถ้วยค่ะ ล้างแต่แก้วนะคะไม่ล้างอย่างอื่น
นี่ค่ะมี่ แตกมือ
นะใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวสะอาดไง
แป้งหนูมา
ไม่ใช่แปรงนะเนี่ยสกอตไบรท์ เอาตรงเนี้ย มาปรุง
จิ้มมือ
แปรงอะไรตรงนี้โอ้น้ำตาลาพื้น
อะไรอ่ะ
สกอตไบรท์สกอตไบรท์
ไม่เอาแป้งให้หนูหน่อย
พอแล้วค่ะ อ่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ พอแล้วใส่เยอะมันล้างไม่สะอาด
เค
ได้ปะ โอเคแล้ว โอเคตลอด
ไม่รอค่ะ
ยิ้มหวานจะกล้องสิ ยิ้มหวาน
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไร
จะใครทำอะไรคะ
ทำคลิปล้างจานค่ะบอกป้าแอนสิ
น่ารักจังเลยไหนขอล้างหน่อยได้ไหมคะ
มาป้าแอนล้างให้
ไม่อันนี้ป้าแอนกินเอง
เองก็ล้างให้ได้
ป้าแอนกินเองก็ล้างเองไม่เคยให้ใครล้างจ้ะ
โอเคค่ะ
เพราะป้าแอนกินคนเดียว
เอลบ่ถือเด้อเพราะว่าบ่ค่อยได้มาซอยพี่ๆเพื่อนนะล้างด้วยให้ก็ได้
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้
ได้ธรรมะเราไม่เคยสอนแบบนั้น ต้องล้างเองกินเองล้างเอง อันนี้ก็ไม่ใช่น้ำฝนนะอันนี้น้ำบาดาล เปิดน้ำบาดาล
เหมือนกับที่บ้านหนูเลย
จ้ะเห็นไหมล้าง
ด้วยมันนั่น
เสร็จแล้ว
ล้างจานแบบอาบน้ำก็แบบแห้งเร็วน้ำบาดาล ติ้วแป๊บเดียวร่อนแล้ว ตอนนี้ก็ เปียกไปครึ่งตัวแล้ว มุกตา หยุดเลยนะคะ อ่ะ เล่นใหญ่แล้วเล่นใหญ่แล้ว คนน้อยเราเนี่ย ตอนนี้นะคะก็ให้นางกินยา
โอ๊ย โอ๊
ลดน้ำมูกนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว stop คลิปกัน
โอ๊ยเฮ้ย
มาไปไปไปรีบล้างเดี๋ยวแม่พาน้องเด็กๆไปเก็บก่อนเดี๋ยวแม่มาใหม่ มุกตาไปอยู่กับพ่อเด้อ ไม่ได้นะ วุ่นวายมากเลยนะคะตอนนี้ เก็บด่วนนะคะ แต่ต้องไปซื้อโซ่แล้วค่ะ
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเหรอ ให้ลูก
อีกแล้ว ระวังนี่ระวัง ระวังน้ำหมา
อีกแล้วเหรอ มีบอกน้องหมาด้วยว่าอีกแล้วเหรอ
นะ
โอ้ยนอนล้างแก้วไปเดียวเนาะ
ไม่ล้างมือ
ฮะ
น้ำไม่ล้างมือนะ
พอแล้ว เดี๋ยวหาผู้แม่เปียกหมดแล้ว มานี่มา มาเก็บกัน
หอมมากอ่ะ
หืม
เปลี่ยน โอ้ย
ไม่เสียงน้องลูกอยู่เสียงน้อง
อีกแล้วเหรอ
แล้วเหรอ
เฮ้ยน้องแน่
ไม่ต้องตักมาพอแล้วไม่ต้องตักมา ตักไปนู่น
ไหนอ่ะ
ไปนู่น
ไหนไม่รู้หรอ
ใช่
แต่ไม่กัน
หนู มานั่งกับแม่ที่กล้องเร็ว สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลย ขอบคุณค่ะใช่ไหมกันแล้ว ทำงานขอบคุณนะคะ
ไอ้
น่ารักเลย
อะไรอ่ะ
หนู ทำแบบนี้ลูกทำแบบนี้ ดู เดี๋ยวแก้วมันแตกเนี่ยมันหายเนี่ย มาเอาแก้วมาเก็บนี้
ล้างมือก่อน
มาพอนะมา
ไม่ล้างมือ หาหนู
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย
มันไม่นั่ง อะไรอ่ะ
ยิ้มก่อนยิ้มหวานใส่กล้องก่อนหนึ่งขอบคุณค่ะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง